สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นล้อ Mitsubishi Mirage นะครับ เป็นล้อตัวออกมากับรถตัวแรกนะครับ เป็นล้อสีดำ นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวลาย Minor Change นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อตัวเดียวเลยนะครับของ Mirage นะครับ ที่เป็นโทนสีลงดำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นตัวที่ออกมาก่อนหน้านะครับ จะเป็นตัวสีหน้าเงา นะครับจริงๆมันคือล้อลายเดียวกันอยู่ที่คุณลูกค้านะครับ ชอบล้อโทนไหน บางคนก็ชอบหน้าเงาบางคนก็ชอบดำล้วนแล้วแต่นะครับ ได้หมด วันนี้เราเอาสีดำมาพรีวิวแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อสีเดิมเลยนะครับ จับดูก็รู้แล้ว นะครับ แล้วก็มีตามิตซูบิชิอยู่ นะครับ เป็นล้อขอบ 15 นะครับ 15 กว้าง 5 นิ้วนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 46 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 46 นะ นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นวันที่ผลิตล้อแบบๆนะครับ ก็คือเดือนตุลานะครับ ปี 18 นะครับ 18/October นะครับ ก็ประมาณนั้นตรงปีเขา นะครับ ตัวนี้สเปค 4 รู 100 ลูกค้าหลายท่านชอบนำไปใส่รถแอททาเพราะลายมันสวยใส่ได้นะ แต่ว่าล้อตัวนี้มันจะกว้างแค่ 5 นิ้ว นะครับ ถ้าแอททามันน่าจะ 5 นิ้วครึ่งนะครับผมจำไม่ผิดมันจะกว้างกว่าหน่อย นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ใส่ใช้งานได้หมดพวกนี้ล้อแท้ นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะ สินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่ นะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ